สวัสดีเธอเธอทั้งหลาย วันนี้เดียนจะพาเธอเธอมากินนี้นะ หนมเส้นหนมเส้น หนมเส้นเธอเธอเคยกินไหม นี่ดันเดียนเดียนดัน <laughs> เดียนก็เคยกินครั้งแรกนี่แหละ เด็ก เด็กไอ แม่บ้านหามาให้ เด็กเด็ก คนใช้ที่บ้านก็หามาให้น่ะ นี่เดียนก็เลยแกะเองเลย ใช้เขาแกะเขาก็เขาก็มีเวลาแกะ เดี๋ยวต้องมาแกะเอง เป็นคุณนายนะนี่ คุณนายนะ เห็นไหมนี่ นี่เทลงไปเลยวิธีกินง่ายๆนี่ เทโจกลงไปเลยนี่เทโจกวาซาน มามานะมากินกับเจียนนะ นี่ แล้วกินนี่ วาย เดี๋ยวลืมลืมเดี๋ยวลืมช้อนช้อนกับส้อมมา เอานี่เลย มือช่วงช่วงก็โลดเนาะนี่แบบนี้เลยนี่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  มามามาเธอเธอมา อืม อืม อร่อยมากเลยเธอเธอ อืมครับ อืม อร่อยมากอร่อยมาก อืมนี่กินแบบนี้เลยอืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม อย่าลืมช้อน ช้อนกับส้อม วันนี้คนใช้ไม่อยู่ อืม จะให้ไปตลาดอืมซื้อนี่มาให้กินแล้วก็ออกไปตลาดแล้ว อืมไม่ไหวเลย ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ออกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปจ้างคนใหม่ อืมอยากซดน้ำยกซดก่อนนะสันเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตนะ อืม อย่างนี้เลย อันนี้หมากอะไรนะ เกิดอยู่กับอืมหมากกระเจี๊ยบ อืม อร่อยมากเลยเธอ อืม มามามา ไปกินกันเดี๋ยว อืม เขามีอันนี้ด้วยเนี่ย อืม เดี๋ยวเรากินอยู่ เขามีให้ด้วย อืม อืม อืมมันใช้ไม่อยู่ อืม ลืมก็จะบอกให้เอา ช้อนกับส้อมให้ ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวหิว อืม เล็ดมากเล็ดมากเล็ดมาก เล็ดมากเล็ดมาก เล็ดมากเล็ดมาก กินแบบคุณนายเขาต้องกินแบบนี้แหละ เนาะ อืมคลิปนี้แค่นี้กันนะจ๊ะบ๊ายบาย